ต่อไปเรามาเรียนเรื่องทฤษฎีบททวีนามกันนะครับ Factorial มีนิยามคือ Factorial ของ n เมื่อ n เป็นจำนวนเต็มบวก คือ n factorial เท่ากับ n คูณ n ลบหนึ่งคูณ n ลบสอง คูณไปจนถึง หนึ่ง หมายเหตุ หนึ่ง factorial เท่ากับ หนึ่ง และ ศูนย์ factorial จะเท่ากับ หนึ่ง ด้วย ต่อไปเป็นการทำโจทย์นะครับ จงหาค่าของ สี่ fac และ เจ็ด fac วิธีทำ สี่ fac จะเท่ากับ ยี่สิบสี่ เจ็ด fac เท่ากับ ห้าพันสี่สิบ ตัวอย่างที่สอง จงหาค่า เจ็ด fac ส่วน ห้า fac และ หก fac ส่วน ห้า fac เจ็ด fac วิธีทำจะได้ เจ็ด fac ส่วน ห้า fac เท่ากับ สี่สิบสอง และ หก fac ส่วน ห้า fac เจ็ด fac เท่ากับ หนึ่งส่วนแปดร้อยสี่สิบ นะครับ ตัวอย่างที่สาม จงหาค่าของ n ลบสอง fac ส่วน n บวกหนึ่ง fac วิธีทำคือให้เรากระจาย n บวกหนึ่ง fac แล้ว n ลบสอง fac จะตัดกัน จะได้คำตอบคือเศษหนึ่งส่วน n วงเล็บ n กำลังสองลบหนึ่ง สี่ จงเขียนจำนวนต่อไปนี้ให้อยู่ในรูปของ factorial สิบสองคูณสิบเอ็ดคูณสิบ และ n กำลังสองลบ ห้า n บวกหก วิธีทำคือ สิบสองคูณสิบเอ็ดคูณสิบ จะได้ สิบสอง fac ส่วน เก้า fac n กำลังสองลบ ห้า n บวกหก จะเท่ากับ n ลบสอง fac ส่วน n ลบสี่ fac เรื่องสัมประสิทธิ์ทวีนาม นิยาม เมื่อ n และ r เป็นจำนวนเต็มบวก และ r อยู่ระหว่าง ศูนย์ ถึง n จะได้ว่าสัมประสิทธิ์ทวีนาม nr จะเท่ากับ n fac ส่วน r fac วงเล็บ n ลบ r fac ตัวอย่างที่ห้า จงหาค่าของจำนวนต่อไปนี้ คือสัมประสิทธิ์ทวีนามของ เจ็ด และ ห้า และสัมประสิทธิ์ทวีนามของ เก้า และ เก้า วิธีทำคือสัมประสิทธิ์ทวีนามของ เจ็ด และ ห้า จะได้ค่าเท่ากับ ยี่สิบเอ็ด และสัมประสิทธิ์ทวีนามของ เก้า และ เก้า จะได้ค่าเท่ากับ หนึ่ง ตัวอย่างที่หก กำหนดให้สัมประสิทธิ์ทวีนาม n และ สอง เท่ากับ สิบห้า จงหาค่าของ n วิธีทำคือ จากโจทย์ ให้เราแทนค่าเข้าไปจะได้ n fac ส่วน สอง fac วงเล็บ n ลบสอง fac เท่ากับ สาม ดังนั้นเราจะได้ค่า n เท่ากับลบสองและ สาม ตัวอย่างที่เจ็ด กำหนดให้สัมประสิทธิ์ทวีนาม n บวกหนึ่งและ สาม เท่ากับ สอง คูณสัมประสิทธิ์ทวีนามของ n และ สอง จงหาค่าของ n วิธีทำ จากโจทย์ที่กำหนดให้ให้เราแทนค่าเข้าไป จะได้ n บวกหนึ่ง fac ส่วนสาม fac วงเล็บ n ลบสอง fac เท่ากับสองคูณ n fac ส่วนสอง fac วงเล็บ n ลบสอง fac ดังนั้นเมื่อเราหาค่า n จะได้ว่า n เท่ากับห้า ตัวอย่างที่แปด จงหาค่าสี่สองคูณกับเจ็ดสี่บวกกับสี่สามคูณกับเจ็ดสามและบวกกับหกหกคูณกับแปดห้าวิธีทำจากโจทย์ให้เราแทนค่าเข้าไป ก็จะได้ค่าเท่ากับสามร้อยแปดสิบหก